ค่ะ ไปดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นที่โชว์รูมรถแห่งหนึ่งดีไหมคะ
ครับ
คุณตะพาไปดูหน่อย
เรื่องนี้หลายคนบอกเลยนะครับว่าต้องตั้งชื่อว่าแรงทะลุโชว์รูมเพราะว่าเป็นรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนทะลุกระจกของโชว์รูมตัวเองออกมาลักษณะแบบนี้ครับเป็นเหตุระทึกเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโชว์รูมแห่งหนึ่งก็พบรถคันนี้แหละครับโตโยต้ารีโวสีบรอนเทายังไม่ติดป้ายทะเบียนเพราะว่าเป็นรถที่จอดโชว์นะครับพุ่งชนทะลุกระจกออกมาด้านนอกแล้วก็มาชนขอบบ่อน้ำด้านหน้าอาคารกระจกนี่กระจัดกระจายรถเนี่ยพังเสียหายเล็กน้อยแต่ว่ามีคนเจ็บก็คือคุณศักยกฤษตองอ่อนหรือว่าคุณบอยซึ่งก็เป็นพนักงานขายของที่โชว์รูมแห่งนี้เนี่ยขายรถคันนี้แหละครับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาสอบถามเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าคุณศักยกฤษคนนี้รับหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อจะโชว์เพื่อจะวอร์มเครื่องปรากฏว่าจังหวะสตาร์ทอยู่ๆรถกระบะก็พุ่งทะลุกระจกออกไปทั้งคันแล้วก็ไปชนขอบบ่อน้ำพุที่หน้าโชว์รูมจนเสียหายแบบนี้แหละครับ
ค่ะ เคราะห์ดีไม่โดนใครแต่ว่าคุณศักยกฤษคนขับรถนี่ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าคาดว่าลูกค้าที่มาดูรถคงจะใส่เกียร์เอาไว้แล้วตอนที่คุณศักยกฤษพนักงานเนี่ยสตาร์ทเครื่องเพื่อจะวอร์มคงไม่ได้ดูที่เกียร์ว่าอยู่ที่ตัวไม่ใช่ตัว P หรือว่าตัว N เนี่ยนะคะ
ครับ
รถมันก็เลยพุ่งไปอย่างที่เห็นฟังเสียงตำรวจค่ะ
รถของเครื่องอ่ะ
อ่า ครับ
แต่รถบังเอิญคาเกียร์อยู่
ครับ
แล้วเหยียบคลัตช์
ไปเหยียบคลัตช์
ระบบนี้ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนอย่างนี้สตาร์ทติดป่ะ
อ่า
ตัวนี้ป่ะ
ตัวใหม่
ใช่เหยียบคลัตช์ปุ๊บสตาร์ทปุ๊บก็ปล่อยคลัตช์ออก
อ่า
คาเกียร์
คาเกียร์
ก็ไปดิ ก็ลงไปเลย
ปล่อยปั๊บพุ่ง
บังเอิญน่ะรถมันคาเกียร์อยู่ไง
อ่า
ไอ้คนขับไม่ได้
ไม่ได้อ่า
มองว่า เกียร์ว่างหรือไม่ว่างไงก็เหยียบสตาร์ทปุ๊บ ปล่อยคลัตช์ก็ไป
อ๋อคือรถกระบะเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกียร์ออโต้ใช่ไหมคะน่าจะเป็นเกียร์กระปุกอะค่ะ
ครับ พอเข้าเกียร์หนึ่งไว้ปุ๊บแล้วปรากฏพอเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ปุ๊บพุ่งทันทีเลยเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งล่าสุดทีมข่าวเราสอบถามไปยังผู้จัดการโชว์รูมก็ได้รับทราบนะครับว่าคุณศักยกฤษเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญเรื่องระบบรถยนต์ก็เลยไม่ได้เช็คอย่างรอบคอบก่อนก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุเป็นเหตุสุดวิสัยตอนนี้ก็มีการกำชับแล้วว่าหลังจากนี้พนักงานทุกคนต้องตรวจสอบว่าอยู่เกียร์อะไรนะครับก่อนจะสตาร์ทเครื่องทุกครั้งครับ
ค่ะ แต่ว่าทางบริษัทจะไม่ได้ไปเอาความอะไรกับคุณศักยกฤษนะคะไม่ต้องชดใช้อะไรค่ะทางผู้จัดการโชว์รูมบอกเพราะว่าบริษัทเองก็มีประกันอาคารตอนนี้วิธีการก็คือเอาผ้าใบมากั้นกระจกบานใหญ่2บานที่แตกไปเนี่ยกั้นไว้แบบนี้ก่อนนะคะส่วนโชว์รูมยังเปิดให้บริการตามปกติค่ะนักข่าวของเราคุณชราวุฒินวการพิสุทธิ์พยายามจะติดต่อไปยังคุณศักยกฤษพนักงานขายที่โชว์รูมแห่งนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์แต่ในเวลาต่อมาใน Facebook ส่วนตัวของคุณศักยกฤษโพสต์ Facebook อธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับบอกว่าผมเป็นเซลล์บางปะกงผู้ที่เกิดเหตุนี่แหละครับเรื่องที่เกิดจากความประมาทของผมเองที่ไม่ได้เช็คให้รอบคอบไม่เกี่ยวกับใคร ขอให้เรื่องนี้เป็นข้อคิดสำหรับคนใช้รถทุกคนครับเช็ครถทุกครั้งก่อนติดเครื่องครับส่วนทางผู้บริหารเพื่อนๆพนักงานทุกคนดีกับผมมากดูแลผมเป็นอย่างดีครับขอโทษและขอบคุณทางผู้บริหารเป็นอย่างสูงที่ให้ผมทำงานที่นี่ไม่ได้ไล่ผมออกผมไม่เป็นไรมากกลับบ้านแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
ก็จะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับอีกหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ
แต่คือมุมหนึ่งเนี่ยหลายคนบอกว่าโชคดีที่จังหวะนั้นไม่มีใครยืนอยู่หน้ากระจกตรงนี้พอดีบวกกับโชคดีที่มันมีขอบบ่อน้ำออกมาเพราะถ้าไม่มี
มากั้นรถใช่ไหมคะ
ครับถ้ามันพุ่งออกไปถนนใหญ่อาจจะน่ากลัวกว่านี้
เกิดตอน 8 โมงเช้าพอดียังไม่ทันได้เปิดรับลูกค้า